วัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับเหมียวเมืองกรุง วันนี้เราจะทำ ตำ มาม่า มาดูส่วนผสมกันเลยจ้า อันนี้เราเตรียมเส้นไว้นะจ๊ะ มาม่าลวกไว้นะจ๊ะ อันนี้ทาน2ท่านก็เลย2ซอง แล้วก็ผัก เครื่องปรุงมาเราเริ่มกันเลย ใส่พริกกับกระเทียมนะคะ พริก3เม็ด กระเทียม2กีบ ตำลงไปค่ะ ใส่ถั่วลงไปนะคะ เอาตามความชอบ ตำค่ะตำ โอ๊ยตายแล้วดอกไม้หลุด <laughs> ใส่มะเขือเทศค่ะ ตำให้มันแบบนัวๆนิดนึง ให้มันมีน้ำออกค่ะแป๊บนึง พริกเราไม่ต้องแหลกมากนะคะ ระวังเข้าตาด้วยค่ะ โอเคเราก็ใส่ส่วนผสมลงไป เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่งสูตรเด็ดของเราก็คือ น้ำปลาร้าค่ะ อยากได้ความนัวก็2ช้อนค่ะ นะคะ แป๊บหนึ่ง ใส่ผงวิเศษค่ะนิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปนิดนึงค่ะ โอเค น้ำปลาหน่อยนึงค่ะ แล้วก็ตำนะคะ ตำนี้ เดี๋ยวนะคะ บีบมะนาวก่อนค่ะ เดี๋ยวนะคะ แป๊บหนึ่งค่ะ ฝานมะนาวลงไปนะคะ บีบมะนาว คือปรุงทุกอย่าง ให้มันอยู่ในครกเราอะค่ะ บีบลงไป เติมความแซ่บนะคะ อันนี้ใส่ประมาณ1ลูก เป็นแนวฟิวชั่นฟู้ดนะคะ เพราะว่า เราตำส้มตำปกติเราก็จะใช้เส้นขนมจีนใช่ไหมคะ แต่แบบวันนี้ เราลองดูซิแบบเฮ้ย มาเปลี่ยนเป็นเส้นมาม่าดู เรียบร้อยค่ะ ใส่มะละกอลงไปค่ะ ไว้ทาน เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวนะคะคลุกคลุกคลุก นะ ประมาณนี้ ตำให้มันเข้ากันค่ะ แต่ถ้าอยากจะใส่ปูก็ใส่ได้นะคะ แต่แบบ ชอบปลาร้าค่ะ ก็เลยแบบเน้นปลาร้าเลย ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ แซ่บเหมือนกันหมด อ่ะ ทีนี้ลองชิมก่อนค่ะ พอดีเลยค่ะ แซ่บ ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลย พอดีเป๊ะ ความเปรี้ยว ความหวาน ความเผ็ด ความทุกอย่างกลมกล่อมแซ่บ แซ่บเวอร์ค่ะ แซ่บเวอร์ อ่ะ ทีนี้เราก็เอาทุกอย่างนะคะ เดี๋ยวก่อนนะคะ ขอขยับพื้นที่นิดนึง นี่ค่ะ เราก็ขยับมาค่ะ เราก็เททุกอย่างนะคะ ใส่ในมาม่าที่เราลวกไว้ ที่เราเตรียมเส้นไว้ค่ะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวก่อนนะคะ เสร็จแล้ว ทีนี้เราก็มาคลุกเคล้าค่ะ ใส่ในเส้นของเรา ประมาณนี้ ปกติเราจะเป็นเส้นขนมจีนใช่ไหมคะ นี่เราก็ใช้เส้นมาม่า โอเค เห็นนะคะ อ่ะ นี่เรามาชิมกันเลยค่ะ เรามีผักนะคะ จะชิมให้ดูนะคะว่าแซ่บแค่ไหน เดี๋ยวก่อนนะคะ โอ้ยน้ำลายจะไหลค่ะ แอบยากนิดนึง เส้นยาว นี่ค่ะเส้น เดี๋ยวนะคะ ขออนุญาตนะคะ ขอใช้มือเลยค่ะ แซ่บๆ อื้อหือ อื้อหือ แซ่บมากเลยค่ะ เดี๋ยวก่อนนะ ขออีกคำหนึ่ง มือค่ะ มือ อื้อหือ ข้าวผักค่ะ มันเข้ากันและลงตัวนะคะ ฟิวชั่นฟู้ด ส้มตำมาม่าค่ะ นี่นะคะ บ๊ายบายค่ะ